คนติดตามมันซื่อ 2,000 กว่าเนาะ
กินมันไวได้กิน
เออ คลิปกินนี่ ถึงมันก็เฮ็ดได้คือกัน ข่อยก็ โอ้ ถ่าย
เฮาก็ทาทาแชนแนลเขาเด้
บ่
รับโล่เลยไหม
หาได้สั่น
โอ้ ได้เดือนละ 60,000
สบายเลยเนาะ
คลิปกิน
มาจากแบบหัวมัน
แต่ว่ามันกินดิบเก่งเด้อล่ะ
เฮาคือบ่กินบ่แน่สั่น ขายแต่บักไม้ กินบักไม้ไปไหน
บัก
ไม้แฮงเปลี่ยนไปเรื่อยเลยเนาะ
เออ
กินบักไม้ก็ได้
จัก พี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง วิซิมอยากสนใจมาซื้ออยู่
กินหลายมากเนาะ เฮ้ย หมากินเหยื่อผู้ได้หัก
แซ่
อาบปุ๊บเหยื่อแล่น
อ๋อ FC ไอ้กิจบ้านเรา อ๋อ ครับ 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 thank you หลาย
ๆ ย่างหลายมันสั่น
เอาบ่
ว่าเนาะ ตัวต้องมีขาอันหนึ่ง
มีอยู่ บ่ได้เอามานำ
กระตัวไล่ตัวต้องนิ่งๆ ค่อยไปแต่เบิ่ง เฮ้ย โอ้ย หมาถืกเบ็ดเฮ้
โอ้ย หมาเฝ้าเบ็ด เฝ้าเหยื่อละบัดนี้ เบิ่ง พี่น้องเบิ่งหมาสิกินเหยื่อตอนใด มานำทีมงาน เป็นแถวทีมงาน อ๋อ พี่สมิงรอในใจเสมอ ครับผม สมิงบ่ได้มานำ มันมานำนี่มื้อนี้
ถือนิ่งๆ ถือนิ่งๆ เบิ่งเขาเวียนหัว เบิ่งเซียนยังเพิ่นสิเอาขึ้นให้เบิ่ง หมาไปของเบ็ดเจ้าว่าหั่น แต่ว่าเป็นมันตอดเถอะ กำลังสิแล่นไปแหละ
เจ้ายังมาขึ้น เงียบแต่ก้อยประสาท
สมิงว่าสิมาเล่นนำอยู่สมิง แต่บ่ทันมามื้อนี้
มาเพิ่มอีกดิ
ฮะ
เบ็ดมาเพิ่มอีกเป็น
เออ
10 คันพอดี
เซียนเบ็ดเฮากำลังมาเพิ่มพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ FC ทั้งหลาย
โอ้ย บ่ต้องห่วงดอก คันเซียนเบ็ดบ่ได้กระตก เออ ไม้กันสั่นของโทรศัพท์อะเนาะ
มือไปใส่มันก็หยิบไป
เขาเอิ้นอีหยังก่อน
โอ้ย 1,000 กว่าบาทเอง มีอยู่นั่นก็ได้
ตัว
โอ้ สมิง สมิงมาแล้วบ่ สมิง
เป็นตะเบิ่ง คันมันนิ่ง
มื้อนี้มากับช่องใหญ่เลยดิมิงเอ้ย <laughs> มาแม่ มายูทูบเบอร์มาแม่ วิลลี่อยู่ทางไหนล่ะสมิง สมิงมาแล้ว มาแล้ว สำหรับคอมเมนต์
ตับไก่เขาจะขึ้นก่อนหมู่เลย
มาแล้วนอนนอนปลาหาแถวสมิงนอนนอนนี่จะนอนใช่ปะ
กันเหงื่อหลายมันก็ ดึงกันดิมันก็ได้กินจากหลายๆคันมันก็ปั่นอ้อยไปดิ
ลงมาเล่นเขื่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งสวนบักแตงบักหุ่ง
ร่างดำกี่ขี่แทบกี่ด้วย
โอ้ยไปขี่มาด้วยนี่ ไอ้ตุ้มไอ้ตุ้ม <laughs> โอ้ FC เจ้าคือถามหาหลายเถอะปะ <laughs> ช่องไงปันค่อยเสียงเรคคอร์ดแท้
ให้ใจไม่ก่อน
เนาะ จอนนี่มือปราบเนาะค่อยเสียงเรคคอร์ดอะ
โอ้ยจะหนี
บัดนี้3 มื้อที่แล้วไปเบิ่งเขาเจ้า
เออ เออ ไอ้ตุ้มอันดับหนึ่งวันเรา เอออันดับหนึ่งหั่นแหละ
แต่เขามาเฮ็ดกับพวกตัวนี่มันสิขึ้นอีกอยู่เพราะว่าคนติดตามเขาส่วนใหญ่มันมีแต่
เออ
สายเกมสายเกรียนๆนะ
เกลียด
มันคนติดตามมันมาจากเกมไหม
นี่คือสายเกียนนะ